มีประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบนะครับ อัสสัมชัญ กรุงเทพหรือ ครับพิธีมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับก็
กีฬาสัมพันธ์ให้กับคุณครูโรงเรียนในเครือคณะเซนต์คาเบรียลของเราเป็นพวกเราแล้วก็อยากจะเผยแผ่ให้ว่าให้ผู้อื่นรับทราบว่า
ทุกโรงเรียนได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาครูเป็นประจำทุก2 ปี ซึ่งในปีนี้กีฬาครู โรงเรียนในเครือมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยครั้งที่ 8 ครับ ซึ่งตามกำหนดที่มูลนิธินั้นได้กำหนดให้ คณะภราดา คณะครู แขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่าน
8นะครับ ก็ผมขออนุญาตทำหน้าที่ดำเนินรายการในครั้งนี้นะครับ
162 นะครับ ณ โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี นะครับ แล้วก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และที่สำคัญที่สุดคือเพื่อ แข่งขันการอยู่ร่วมกันในความเป็นบุคลากรที่แท้จริงนะครับ ด้วยทางมูลนิธิได้กำหนดให้การแข่งขันกีฬานั้นต้องยอมรับว่า เป็นความตื่นเต้น และก็น่ายินดีสำหรับบุคลากรของโรงเรียนในเครือต้องยอมรับว่า เป็นความตื่นเต้น และก็น่ายินดีสำหรับบุคลากรของโรงเรียนในเครือ การอยู่ร่วมกันในความเป็นบุคลากรที่แท้จริงนะครับ ด้วยทางมูลนิธิได้กำหนดให้การแข่งขันกีฬา 162 นะครับ ณ โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี นะครับ แล้วก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และที่สำคัญที่สุดคือเพื่อ
ก็เป็นประจำทุกๆ2 ปีนะครับการแข่งขันกีฬาครูโรงเรียนในเครือมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยทั่วประเทศนะครับมีทั้งหมด 16 สถาบัน ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีในวันที่ 17 ถึง 19 ตุลาคมนี้ซึ่งเป็นการแข่งขันระหว่างคณะครูผู้ร่วมบริหารเจ้าหน้าที่และก็คุณครูผู้สอนนะครับก็จะมีการเล่นกีฬานะครับแข่งขันกันใน 16 ประเภทชนิดกีฬานะครับซึ่งเราก็จัดอย่างนี้มาให้กับ บุคลากรโรงเรียนในเครือมาโดยตลอดนะครับเป็นระยะเวลานานพอสมควรครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 8 แล้วเราจะสลับกับกีฬานักเรียนซึ่งอย่างที่แถลงข่าวไปนะครับก็เป็นการสลับกันปีเว้นปีนะครับเพื่อให้บุคลากรของเราและก็นักเรียนของเราได้มีกิจกรรมร่วมกันในเครือคณะเซนต์คาเบรียลของเราครับ
และปีนี้ถ้วยรางวัลได้รับยังไงมีพิเศษยังไงบ้างฮะ
ครับก็เป็นถ้วยรางวัลคะแนนรวมนะครับก็จะได้ รับพระมหากรุณาธิคุณจาก องค์สมเด็จพระเทพนะครับที่พระองค์ท่านได้ กรุณาต่อคณะเซนต์คาเบรียลมาโดยตลอดนะครับพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศคะแนนรวม ทุกประเภทกีฬานะครับให้กับทีมที่ชนะเลิศนะครับส่วนกีฬาประเภทอื่นๆเราก็จะได้ถ้วยรางวัลจากประธานมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยรวมทั้ง รองชนะเลิศด้วยครับ
ปีนี้จัดการแข่งขันที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงครับ
ก็จัดที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับที่บางแคนะครับ หมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับในวันที่ 17 ถึง 19 ตุลาคมนะครับพุทธศักราช 2562 นะครับ
อยากให้พูดถึงการสนับสนุนนะครับนายก
ครับในส่วนของสมาพันธ์สมาคมผู้ปกครองและครูนะครับ เราก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับของการ สร้าง unity นะครับความรักความสามัคคีผูกพันกันระหว่าง บุคลากรของทุกๆโรงเรียนในเครือมูลนิธิเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยนะครับเราก็ให้การสนับสนุนทางด้านงบประมาณมาโดยตลอดนะครับและปีนี้ก็สนับสนุนอีก 200,000 บาทนะครับ ในส่วนอื่นๆก็คงจะเป็นของแต่ละโรงเรียนนะครับซึ่งเขา จะสรรหากันมานะครับ ก็เรา ก็ยังสนับสนุนต่อไปรวมทั้ง กีฬานักเรียนในเครือด้วยนะครับ